พี่น้องพี่น้อง วันนี้หมานดอกแรกเลยเจ้า นี่โอ้ใกล้ๆเลยเจ้า วันนี้มาแต่เจ้าเนาะมากับน้องปูนนะเจ้าเด้อ วันนี้ได้เห็ดแดนดอกแรกดอกงามๆเลยพี่น้องมาใกล้ๆแล้วๆโอ้ดู จีงามๆเลยพี่น้อง มันๆเนาะ ไปเดี๋ยวเราจะลองเลาะเข้าไปว่าจะได้เห็นกันนะเจ้าเนาะได้กับข้าวกับปลาก็ยังดีเจ้าไปเลย นะ อยู่เลยลูกพี่น้องเห็ดแดนนำนะเจ้าจีงามๆเลยดู โอ้ดู นี่เห็นนี่เห็นมามามา นี่พี่ปุ้นนี่ ดอกอันนี้ดอกใหญ่
โอ้
นี่เจ้าโอ้ มาละได้3 ดอกแล้วเจ้า ไปลุยกันไปเลย พี่น้อง ดอกน้อยๆงามๆเลย
สี่ดอกแล้วนะแม่เนี่ย
เออสีดอกแล้วนี่นี่นี่
อุ้ย
ดู
น่าจะมีดอกเยอะนะแม่
อ๋อ อันนี้เป็นเห็ดด่านน้ำเข้าเจ้า นี่ปุ้นเห็นเจ้าไปเลย ไปจุดกัน นี่พี่น้อง เห็ดด่าน นั่นน่ะ มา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 นี่พี่น้อง เห็ดด่านเห็ดด่านดอกน้อยๆดอกตรงๆเลย นี่เห็นดู นี่เห็นเห็น
โอ้โหมันเยอะจังเลยเนี่ย
โอ้ เจ้านี่ เนี่ย
แล้วสามดอกโอ้โห
อันนี้ดอกน้อยๆเจ้า โอ้ ดอกน้อยๆเห็ดด่านเจ้า อันนี้เห็ดที่เราหามาได้เจ้าได้บะนักเนาะ เดี๋ยวเราจะเอาหน่อไม้เจ้าเอาไปแกงด้วยกัน นี่ได้ตะเอียเจ้า ตามมาเลยพี่ปุ้นแล้วนี่เราอยู่สวนหน่อไม้เจ้านี่ เอาหน่อไม้เปาะไปแกงเจ้านี่ หน่อเล็กแต่ว่ามาตามมาตามมาลูก นี่ หักเลยหักทิ้งมากัน นี่แหมมา
โอ้โหหลุดเร็วเลยนะ
เออเอารถเร็วเลย
ต้อมถ่ายไม่ตันเลย
มาเลยพี่ปุ้น
ต้อมมันถ่ายไม่ตันเลยนะ
โอ้มดเต็มเลย ต่อยมดเอาก่อน มา ตามมาค่ะตามมา นี่ข้างในนี่ข้างในอีกลูกเร็วๆ อุ้ยอันนี้เน่า <laughs> นี่อีกนี่อีก
ทำไมไม่หาเร็วเอง เร็วมากเลย
<laughs> ก็นี่แบบนี้ละมาโอ้อันนอนเล็กๆ
แม่เป็นพุ่มสปีดเลย
นี่พี่ปุ้น เอ๊ะนอนบดีหรอนอนเน่า สงสัยจะโดนฝนเยอะเจ้า อ่ะก็หยุด
โอ้ไม่หายอย่างรวดเร็วเลย
<laughs>
รวดเร็วสายฟ้า
มีอีกไหม
ไม่มีแล้วนะแม่
อ่ะกด เนาะ หน่อเล็กๆจ้า มีอีกไหม ตามมาค่ะตามมา
ไม่จุดๆเลยนะ
มีไหมเนาะ
ไม่มีนะ
อ๋อไม่มีแล้วค่ะได้แค่นี้นู่น นี่เจ้าอันนี้หน่อไม้เฮาก็ได้อีเนาะอันนี้คือแกะเรียบร้อยแล้วเจ้าพร้อมแกะเลยเนาะ นี่ เห็ดก็ได้หน่อยหนึ่งหน่อไม้ก็ได้หน่อยหนึ่งเจ้า
วันนี้ได้ปอเยอะนะ
เดี๋ยวเอาเก่งรวมๆกันก็ถ้าจะได้อยู่นะลูก
ว้า
ไปเดี๋ยวเราจะไปเก็บถั่วฝักยาวเจ้าไหนๆก็เข้ามาในสวนแล้วเนาะไปเลยค่ะบาลีรอเนาะเต่งทำเวลาดูพี่น้องเข้ามาก็ได้บะแต่งนะเจ้าบะแต่ง
ดู
ลูกใหญ่เร็วขนาดเลย ถั่วฝักยาว
ป้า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 
ทำเวลา
ทำเวลาตอนนี้หนุ่มเริ่มมาครบแล้วนะ
ครับ ต้องเก็บ กลัวฝนมานะเจ้า
โอ้ย
<laughs>
หายไม่ตัน
พาน้องปูน มาเที่ยวสวน
มา
มาผจญภัย
ประจนภัย มาประจนภัยอยู่
โอ้พี่น้อง
แม่เก็บเหมือนรวดเร็วเลยอ่ะ
ครับ กว่าฝนลูก ดู
โหแม่เก็บมา
แค่วันสองวันนี้ เร่งเก็บเลยครับ
2 วันเองแม่
นี่เขาดูพี่ปูน
ปุ๊จะได้ขึ้นป.3 แล้วนะ
<laughs>
ตัวเจ้าป๊อป
วันนี้เป็นวันหยุดของน้องเจ้าคุณแม่ก็เลย พามาเที่ยวสวนเนาะ เพิ่นมาผจญภัยใกล้จะเสร็จแล้วเจ้า
กูได้ถั่วเยอะเลย
<laughs> แข่งกับเวลาแข่งกับฝนก็ฝนมา แต่คืนกับฝนตกหนักขนาดเลยเจ้า
แต่คืนบุญรับฝันดีบุญบัดได้ยินเสียงเจหลาน
<laughs> อันคุณแม่สะดุ้งตื่นตี 2ลูก ฟ้าฮ้องฟ้าดังขนาดเลย
จับย่า
น้องปูนี่กับน้องมาปางนี่รับสนิทเจ้าไม่ได้ยินเสียงเนาะขนาดรับสนิทเลยเจ้าคุณแม่นี่นอนมารับนะว่าเสียงฟ้าฮ้องฟ้าค้างดังขนาดเลยเจ้า ไปเดี๋ยวจะ นี่พี่น้องว้าว
เยอะมาก
เยอะมาก นี่ไหนๆก็เข้ามาแล้ว
เยอะ มากๆเลย
ไปเก็บต้นพูนแหมนะเร็วมา
โอ้ โหทำไมหญ้าปลูกเยอะจังเลยอ่ะ
ย่าชอบปลูกแต่ว่าแกบ่มีเวลามาเก็บเนาะ
นั่นแล้ว
ให้ลูกให้ได้งามขนาดแล้วดู เป็นถั่วต้นใหม่แล้วเจ้างามงามพี่น้องลูก
แต่นี่ยังพบไป
โอ้ตรงนี้ล้มนี่ลูก งามแล้ว
เป็นไอ้หยันล้มเลย
ถ้าเราบักเก็บมันก็จะล้ามเนาะมันก็จะเท่ากินมาล่ำอะ นี่พี่น้องดู แต่เจ้านี่บรรยากาศดีเจ้าบ่ฮ้อนเนาะคุณแม่ก็เลย มาเจ้าหน่อย มาตอนเจ้าก็ยังดีเจ้าถ้ามาตอนสายมันก็ อากาศจะฮ้อนเนาะ
แต่อารมณ์แบบดีเลย
<laughs> อากาศฮ้อนทำให้คนหงุดหงิดง่าย
แล้ว ขนาดปุ๊บ
โอ้ไอ้ ดู นี่พี่น้อง
โอ
ไปเดี๋ยวไปเอาฝรั่งมาให้น้องปุ้นกินนะเจ้าไป
้
ฝรั่ง
ฝรั่งมันหวานนะจะมีลำตัว
ฝรั่งอร่อยมาก
อร่อยแล้วจะหวานตัว
นี่พี่ปูน เป็นฝรั่งพันธุ์กิมจูเจ้าป้าบ้านเอาปลูกไว้เนาะ ปลูกไว้ประมาณ20 กว่าต้นตอนนี้เหลือแค่5 ต้น <laughs> พอน้องตุยไปแล้วเยอะ ไม่ค่อยมีใครได้มั้งคะโอ้ไอ้ปูนใส่ก็
มันไม่ค่อยมีไข่มารดน้ำ
ไม่ค่อยมีใครได้เข้ามาเจ้า
แล้ว
นี่
หญ้าปลูกเยอะมากเลย
ฝรั่งอะ ลองชิมดูพร้อมคาบกัน
นะครับ
อ่ะกดหยุดเลย เป็นไงลูก
อะไร ครบได้แค่นี้
อ่ะครบแฮมครบแฮมคนละเล็ก สดๆจากต้นเลยพี่น้องเป็นฝรั่งเป็นฝรั่งพันธุ์กิมจู นี่ ลูกใส่งามขนาดเจ้ากรอบหวานอร่อย ไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้ใส่อย่างที่ยังเจ้าปลูกแบบธรรมชาติเนาะ นี่ก็ลูก อร่อย นี่อันนี้เอาไปกินบ้านเจ้าดู ใส่งาม นี่แหม เอ้ยเอาไปสัก2-3 ลูก
โอ้โห
เอาไป3 ลูกเผื่อน้องมาปางตัวนะเจ้าดี ไป เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วเจ้าสายแล้วไปกินเลย
จะรู้
อันนี้ก็เป็นการเลาะสวนนะเจ้าเนาะเข้าสวนบรรยากาศยามเจ้าเจ้าบรรยากาศดีเนาะวันนี้ก็ได้หลายอย่างเจ้าได้เห็ด ดานนะพี่น้องเนาะเห็ดดานแล้วก็หน่อไม้เปาะในสวนนี่เจ้านิดๆหน่อยๆเนาะแล้วก็ได้แตงกวา แตงกวาแตงกวา แตงกวาเจ้า แล้วก็ถั่วฝักยาว แล้วก็ได้ฝรั่งพันธุ์กิมจูเจ้าได้สัก3 ลูกเนาะไปกิน นี่อันนี้ก็เอาวิถีชีวิตบ้านเฮามาฝากแล้วเจ้าบรรยากาศยามเจ้าเนาะบรรยากาศที่สวนคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่เข้ามารับชมคลิปด้วยเจ้าอย่าได้กระฝากเป็นกำลังใจให้หมู่เฮาได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวกลับบ้านก่อนเด้อแล้วเจอกันคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมจ้าขอบคุณมากๆค่ะไอ้ปุ้นขอบคุณครับลูก ขอบคุณครับบ๊ายบาย